สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Small Land นะครับ ซึ่งเป็นเกมออกแนวที่ว่าให้เรา craft ของแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เป็นเกม Survival ด้วยนะเพื่อนๆ ตรงข้างบนนี้เราเคยขึ้นไปแล้วเนาะไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยเนาะพี่แม็ปซี่
อือฮึ
ข้างบนมันเหมือนเป็นอะไรนะ เป็นเทพปะเป็นเทพารักษ์อะไรไหม
อืมเหมือนเป็นพวกโนมอย่างนั้นอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมเป็นพวกโนมเนาะ
ใช่
ไป เดี๋ยวเราไปตรงประภาคารตรงนี้ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทัศนศึกษานะครับ <laughs> ของอาณาจักร
อ่า
Small Land นะเพื่อนๆ
ทุกคนแต่ขอไม่พา grasshopper ไปด้วยนะ เพราะน่าสงสารน้อนกลัวน้อนตาย
โดนน้ำได้หรือเปล่าพี่โมเซ่ มันมันตุยนะ
Grasshopper
ถ้ามันตกน้ำอ่ะ
ไม่ grasshopper ไม่ตุยแต่เรานี่แหละจะตุย
เออ นั่นแหละ ระวังด้วย
น่าสงสาร
พี่โมเซ่กระโดดซะสูงเลยนะครับ แล้วก็ตุยเฉยเลยเกือบเกือบ
ไม่ตุยไม่ตุยเกือบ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 มากเลยเลือดเหลือแค่แปดเองตอนสุดท้าย ก่อนตุย
เกือบไปเลยอ่ะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนี่คือการที่เรา อุ้ยเลือดลดเลย การที่เราเอ่อที่จะเลี้ยงตัวตั๊กแตนนะครับ ผมขอเรียกว่าตั๊กแตนปาตังก้าแล้วกัน
Grasshopper
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
<laughs> ปาตังก้า
มันขึ้นไม่ได้ใช่
ปาตังก้า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องโดดข้ามหินตรงนี้
ใช่ต้องกระโดดข้ามก้อนหินตรงนั้น
มี stamina พร้อมด้วยนะ
ระวังอย่าตกน้ำนะครับเพื่อนๆ ถ้าตกน้ำนี่คือ มันมีโอกาสตุยสูงนะครับ ไปพี่แม็ปซี่
ถ้าใครเจอผึ้งนะต้องฆ่านะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ gecko teeth
ใช่
ต้องฆ่าผึ้ง
พยายามอย่าเหยียบน้ำนะ
ใช่ อย่าเหยียบน้ำนะครับพยายาม
มันทำให้เราแข็งมากกว่าเดิม
ไม่ตรงนี้มันเหยียบได้นะ
อุ๊ย ฝาอีกแล้ว เก็บได้นะครับเพื่อนๆ ฝาเบียร์พวกนี้
แต่เมื่อเราไม่ต้องการ
ฝาน้ำอัดลม อุ๊ย ladybug เดินกันสามตัวเลยอะ เลี้ยงมันได้นะครับ แต่การที่เราจะเลี้ยงเราต้องมีอาหารมันแล้วเราต้องทำเลือดให้มันลดเกินครึ่งนะครับเพื่อนๆ ถึงครึ่งแล้ว
ใช่
เราถึงจะมีสิทธิ์ที่จะกดเลี้ยงมันได้นะครับ มันก็จะเชื่อฟังเรา
ชุยชุยชุย
ทุกคน ladybug ตัวเก่าของเรามันตุย
ตุยไปแล้วนะครับ น่าสงสารมากเลย
ตุยพอมดอ่ะ
เพราะมดมันมาฆ่าต่อหน้าเลย
ต่อหน้าเลย
ไส้ทะลักเลย พี่แม็ปซี่เก็บไส้เอาไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ น่าเอ็นดูมัน
สงสาร คิดถึงเงามาดูต่างหน้าน้องตุย
ใช่ มันตุยจริงๆอ่ะเอ็นดูมันนะครับเพื่อนๆ
เราอุตส่าห์เลี้ยงน้องตัวแรกเลยอ่ะ
เพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมันไว้ตั้งแต่แรกเริ่มของเล่นเกมนี้เลยอุ้ย
เอิม เราควรลงทางไหนดี
น็อตน็อต น็อต น็อตหายาก
อุ้ย ลงทางนี้ก็กลัวตุยเดี๋ยวนะ
โอเค
ตรงนี้ต้องลงได้สิใช่ไหม ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งมันน่าจะตก damage น้อยกว่า
damage น้อยนะ แน่นะวิ
แน่แน่แน่ แน่วิแน่วิ
<laughs> ตกลงไปตุยหมดเลยสามคนนะวิ
เอิม
โอเค
เอิ่
เดี๋ยวขอดูก่อน
ลื่นแบบสไลด์อย่างรวดเร็ว
ม
ขอดูก่อนขอดูก่อน
เอิม
<gasps> สูงมากเลยวิ
โอ้นี่นี่นี่ลงได้ลงได้นี่
อ๋อ ด้านนั้นเนอะ
เลื่อนรถ
<laughs> มันสูงมาก
แต่ผมจะลงแบบเลือดไม่
เลื่อนรถ
เลยอะ
ลดละกัน
โอเคด้านนี้
เคเลือดไม่ลด
นั่นแหละนั่นแหละลงนั้นลงตรงนั้น
ด้านนี้ ลงเฉียงเฉียงอะ ลงเฉียงเฉียงพี่แม็ปซี่ สไลเดอร์ลงไปมันจะไม่ลด ไม่ลดเลยเลือดอะ
โย
อืม
ยะ เมื่อกี้ทำไมสไลเดอร์อยู่ดีก็หลุดกันสไลเดอร์
เนี่ยสไลเดอร์ลงไป เลือดไม่ค่อยลดนะครับ อุ๊ย เกือบ
ว้า
นี่นี่สไลเดอร์เอียงๆอย่างนี้นะครับปึ๊บสไลด์ลงมามันไม่ลดเลยเลือด โอเค <gasps> ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับเพื่อนๆ Green Beetle นะครับ มันเป็นเต่าทองสีเขียวนะครับเพื่อนๆ
เอ๋ต้องสร้างกองไฟแล้วอ่ะว่าหนาวใจมากเลยอ่ะ
มันเป็นแมลงปีกแข็ง
แล้วต้องสร้างกองไฟแล้ว
กองไฟแถวนี้มีนี่
มีเหรอ
เออ เคยสร้างไว้ตั้งหลายอย่าง เอ้ยตั้งสายหลายอันเลยนะ
ตรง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 นู้นตรงนู้นตรงนู้น
เออ มีนะ แต่ว่ามันมันตอนนั้นที่เรามามันมืดนะมันจะมองเห็นชัดไง แต่นี่มันสว่างมันเป็นช่วงกลางวันอะ
Grasshopper สีสวย
อุ้ยนี่ไงเก็กโค <gasps> ตัวบักเอกเลย
Grasshopper สีเขียวเหรอ
ไม่ไม่สีสีเหลืองๆอ่ะเหมือนทองเลยอ่ะ
ไหน
อ๋อ เราเคยฆ่าไปแล้วนี่
เหมือนผึ้งเลยอ่ะ
ใช่ เราฆ่าหมดแล้ว
อยู่ไหนอะ
ไหนพี่แม็กซี่อยู่ไหนอะ
ตรงนี้
นั่นไงนั่นไง
อ๋อ
เราเลี้ยง grasshopper สีเขียวตัวนั้นได้ปะน่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอฮิวตัวเองแป๊บนึง
โอ้โหเดี๋ยวเรามาผิดจุดมันต้องขยับไปข้างหน้าอีกอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูนั่นให้
เลือดลด
Grasshopper สีเขียวเหรอ
โอเคต้องไปตรงนู้นอีก
เฮ้ยเกือบ
ตรงนู้นหรือเปล่าหนูไม่มั่นใจนะแต่เหมือนจะตรงนู้นหรือเปล่า
Grasshopper สีเหลือง อู
ใช่
้
เราหนาว โอ้โห
ทางทางทางนู้นหรือทางเนี้ยทุกคน
อะไรนะ
ทางทางนู้นหรือทางเนี้ยที่ขึ้นอ่ะ
ลูเบอร์
ต้องไปข้างหน้าอีก ข้างหน้าด้านนู้นพี่แม็ปซี่ไม่ใช่ด้านนี้
โอเค
ต้องไปตรงนู้น จำได้เพราะว่ามันเป็นทางที่เราต้องกระโดดผ่านเหมือนเป็นขอนไม้อันเล็กๆอ่ะ เป็นกิ่งไม้ดีกว่า เรียกว่ากิ่งไม้ นี่หนาวมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยหนาวมากเลยอ่ะ
ให้ให้สร้างไหมพี่เอฟซี่ สร้างตรง
ไม่
สร้าง
นี้อันนึงไหม
จำเป็นเดี๋ยวข้างหน้าก็เจอแล้วล่ะ
เลย
หรอ โอเค คือผมก็นึกว่าเลือดลดเพราะว่าเดินตกลงมาจากที่สูงนะครับ นี่เจอ gecko แล้ว
น่ารักอะ
นี่ gecko นะครับ เราขี่มันได้นะเพื่อนๆ เนี่ยครับ แต่ว่าพี่โมเซ่ได้สร้างอันนั้นมาหรือยัง
ยังอ่ะ เพราะว่าต้องการ
อาหาร
บี เอช
หรอ แล้วเราหา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่ เราหา บี เอช หรือยังเนี่ย
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยใช่ไหม อึ๊บ โอเค อันนี้น้ำมันตื้นนะครับ เลยไม่เป็นอะไร เนี่ย
อืม
ภาพสวยดีนะครับ เกมนี้ถือว่าโอเค นี่ไงกิ่งไม้ที่บอกว่ามันจะต้องเดินข้ามตรงนี้ไป เอ้าพี่พี่เอฟซี่
โอ้โน
เกือบเลย
โอ้โน
พี่เอฟซี่ขึ้นมาได้ไหม
โอ้โนตาย <laughs> ตายอ่ะ
พี่เอฟซี่ตุยเหรอ โอ้โห พี่เอฟซี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปใหม่เดี๋ยวเดินไปใหม่
เดี๋ยวต้องรอพี่เอฟซี่ <laughs> ไปพี่โมเซ่ตรงนู้น ตรงนู้นเป็น เป็นจุดนั้น
เอฟซีตุยเย่
เออ พี่เอฟซี่ตุย เดี๋ยวรอพี่เอฟซี่กลับมานะครับ <laughs> ไป respawn ที่บ้านแล้วใช่ไหม
อืมไป spawn ที่บ้านไกลมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดินไปเดี๋ยวเดินไปก็ได้
ไกลเลยใช่ไหม โอเค เออเรามาพัก
respawn ตรงนี้ก่อนไหมอะ
มาพักแรมกันตรงนี้ก่อน
respawn ก่อน respawn ก่อน
ใช่ set respawn ตรงนี้ก่อนก็ได้
ขอความอุ่นหน่อย
โอเค set respawn แล้ว
เฮ้หน้าจอสั่นเลยคุณเลน
เอตรงนู้นเลยวะ
เดี๋ยวสร้างอันนั้นเพิ่มดีกว่า
happy happy happy
แคมป์ไฟนะครับเพื่อนๆ
ตืดตืดตืด
เพราะรู้สึกว่ามันน้อยไป
ตืดตืด
นี่คืออะไรอะ
ตืด
ดากอนฟลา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 
เงียบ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 
แล้วก้อนไฟเหรอ
ใช่ ยิงดีกว่าไหมฮูเลน
อย่าไปตามมัน
โอ้โอ้โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
โอเค ตรงจุดนี้
นี่คืออะไรอ่ะ
หายหนาวแล้วนะครับ อู้เป็น dragonfly จริงๆด้วย อันนั้นเป็น clay เปล่าพี่โมเซ่
ใช่
นี่ไง แต่เราแต่เราไม่มีเนี่ย spike pickaxe ที่ดีกว่านี้อะ
มันหาคือเราไม่มี spike pickaxe อะ spike pickaxe
spike pickaxe เรายังไม่ค่อยดีนะครับมันเลย
เรามีแต่ flint pickaxe อะ
เลเวลไม่ไม่สูงอะ คือต้องเลเวลสูงๆถึงจะตีได้นะครับเพื่อน
ต้องมี spike pickaxe ใครเจอ spike บ้างเนี่ยอยากได้
ๆใช่
spike
ไหนเรามีไม่มีผึ้งเลยเหรอแถวเนี้ยมีแต่ตัวต่อ
จริงนี่ต่อมาอะไรสีส้มเนี่ยไม่ได้ อ๋อต่อต่อปกติหรือเปล่า
เอ๊ะ
แต่หน้าตาต่อไม่ได้แหละ
เดี๋ยวดูดิ ดูชื่อมันก่อน
ใช่โอ้
Hornet
ก็ว่าไหมไม่ใช่
Hornet Hornet
ใช่พึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ผึ้งแต่ลองฆ่าดูไหมอะเรายังไม่เคยฆ่า
เอาจริงเหรอพี่โมเซ่
ใช่
มันมีพิษด้วยนะ
มันคล้ายๆกับผึ้งหรือเปล่า
มันเลือดเยอะแต่ damage น้อยมากนะ
เอาไงดี ฆ่าเลยไหม
อืมเรารู้นะเราคนเรื่อยเลย
แล้วจะได้อะไรอ่ะ
เอาเลย
เอาเอาเลย เอา เอาเลยพี่โมเซ่ พี่โมเซ่เปิดก่อนเลย
กำลังเล็งอยู่
เล็งอยู่
เอ้า เรียบร้อย
อ้าย เอ้ย เกือบ
เอ้า อย่า ลบ อีบ็อก
ช่วยยิงอยู่
ไม่โดนฮ่าฮ่า อีบ็อก เฮ้ย damage ใช้ได้
อุ้ยเกโก้ค่ะ
ฮิ
พี่โมเซ่
อันเนี้
วฮิวฮิว
หนีไปก่อน
วอเตอร์
โอ้ยโดน damage รัวๆเลยอ่ะทำไมต้อง
วอเตอร์อะไรนะจำไม่ได้ละชื่อ
พี่โมเซ่
ทำผมคนเดียวด้วย
รีบฮิวตัวเอง
ฮิวฮิวอยู่ ต้องใช้ยาละไก
อุ๊ย หืม
อ๋อเกโก้ค่ะแมงอ่าแมงสาบ
โอ้โห มีพิษจริงๆด้วย หนีก่อน
เออยิงโดนแล้ว ล่อมาให้ล่อมาให้เดี๋ยวยิงเอง หาไม่เจออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อน มันตามมาเรื่อยๆเลยอะ
มองไม่เห็นแล้วนะไม่ได้ตามแล้วโอ้ยนั่นไง ตรงนั้นเดี๋ยวเล็งยิงให้
โอ้ย โดน
เป็นป้อมปราการยิงเฮ้ยมันหลบเก่ง
เดอะดากอนไฟด้วย
เออได้แล้วยิงโดนแล้ว
เฮ้ย หืม
เออโดนโดนโดน หาไม่เจอน่ะอุ้ยไกลจัง เออไม่โดน
พี่โมเซ่ตุยแน่เลย
ทำไมไม่รีบยิงตัวเองก่อนล่ะ
กำลังฮิวอยู่ แต่มันขึ้นไม่ทัน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
โดน
ตุยแล้วเหรอ
ตุยดิ
เหมือนหนูเลย
หืม แต่ว่า set respawn ไว้ตรงข้างล่างพอดีเลยโชคดี
เฮ้ยมาเหรอมาเหรอ
โห
เฮ้ย
สู้สู้ให้ตาย ทีมได้แต่มัน
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเดินไกลเหมือนพี่แม็ปซี่
ฆ่าได้แล้ว
<laughs> ได้แล้วมีอะไรบ้าง
แต่โดน damage อะแต่โดนพิษ
ใช่มันมีพิษ ก็บอกแล้วมันมีพิษตัวเนี้ย
ได้ potion แกน่ะ โอโน
ไม่ได้หัวใช่ไหม
ไม่ได้ไม่รู้อ่ะแต่ ลองเก็บดูก่อนก็ได้นะ
เก็บไปก่อนเลย
ทีมได้นะ
เก็บไปก่อนเลย
ตัวนั้นอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปล่าตัวผึ้งกัน เนาะ อืม
จริงอันนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว
ทำไมอ่ะ
อันพวกนี้ไม่มีประโยชน์แต่อันเนี้ยไม่รู้อ่ะอุ้ยได้ potion arrow potion mass อะไรเนี่ย
อ๋อ อันใหม่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ poison poison gland โอเค พี่เอลซี่มาแล้ว เก็บเลยพี่เอลซี่
potion mass เดี๋ยวไปลอง craft ดูก่อนนะ potion mass ต้องการอะไรบ้าง
ใช่ มีหลายอย่างเลยตกเนี่ย เอาอีกไหมเอาอีกตัวไหมพี่โมเซ่
เออ เอาจริงเหรอ
เอาไหม ไปพี่เป๊ปซี่มาแล้ว
ก็ได้ ก็ได้
แมว
ปัญหาคือ
ยิงแล้ว
หนาว หนาวปัญหาคือหนาวฮี
มันมาแล้วช่วยยิงหน่อยว้าย
ยิงไม่ได้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยช่วยหน่อย
ยิงไม่ได้ยิงแล้วยิงโดนแล้ว เอ้า
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
ยิง
หนี
เอาลูกกระสุนหมดเดี๋ยวเติมลูกกระสุนก่อน
ช่วยยิงอยู่
เอ้วโดนพิษ
เติม
เป๊ปซี่ระวังด้วยมันโหด
เติมสิ กำลังยิงอยู่เร่งยิง
โอ้ตาย
อือ
เป๊ปซี่ได้ได้นะหรือยัง set respawn หรือยัง
เซต เซตเซตแล้วเซตแล้วอยู่ข้างในเซตแล้วเซตแล้ว
ตกใจนึกว่ายังไม่ได้เซต
โอเคตีไม่โดนหรอก
มันกันเดินมาอีกรอบนึงช่วยยิงอยู่พี่โมเซ่
กำลังหลบอยู่โอ้
ฮูฮูอยากร้องไห้
เร่ง
โอ้ย โดน
ยิง ยิง
ติดพิษ
กระโดดหลบ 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 กระโดดหลบฮ่าฮ่าตีไม่โดนกระโดดหลบ กระโดดหลบ
พยายามช่วยยิงอยู่
กระโดดหลบ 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 กระโดดหลบ
โอ้โหยิงไม่โดน
โจะ ชาผู้ชาผู้ชาชา
โดน อีกนิดเดียวมันก็ตุยแล้ว อีกนิดเดียว
กำลังช่วยตีอยู่
เออนั่นแหละตุยแล้ว
ตุยแล้ว ฮ่าฮ่าอย่า
โอเค
ได้
เฮ้ย
ได้ insect sting
แล้วไอ้เจ้าเนี่ย
ไหม
ตัวเนี้ยเราเรายังไม่เคยฆ่าเลยแมลงปอเคยฆ่ายัง
แล้วก้อนไฟคือข้าวนี่
จริงเหรอ
เยฟซี่ขอดูนิดนึงได้อะไรบ้าง
ได้อ่ะอันเนี้ย heavy อะไรเนี่ย
<gasps> ของใหม่
ชีติน
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้เดี๋ยวปล่อยให้
heavy ปกติเรามีแค่ chitin แต่ครั้งนี้มี heavy
อ่ะปล่อยแล้ว
โอ้ heavy chitin มันเป็นเกราะ
ขอลองเก็บดูได้ไหม
เกราะน่าจะเกราะหนาอยู่
ลองเก็บดู
เอาไปเลยเอาไปเลย
ได้ chitin bow <gasps> chitin bow
เกราะหนามาก โอเค
โอ้ถ้าอย่างนี้ต้องเก็บไว้แล้ว
เดี๋ยวเราไปหาหัวผึ้งกันไป เอฟซีพี่โมเซ่
ทุกคนต้องฆ่าเจ้าตัว hornet ใหม่อ่ะ
เอ้าทำไมต้องเอาเพิ่มอีกอะ
ฆ่าอีก เพราะว่า
มันมีแค่สองตัวเป้าแถวเนี้ย
ไม่รู้แต่ขอสร้างกองไฟก่อนได้ไหม
เพราะอะไรอะ
เพราะว่าหนาวมากเลย
พี เอฟซีมามาอยู่ตรงนี้มา
จากเลือดหนึ่งร้อยหกกลายเป็นห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ได้
เพราะว่าความหนาวลดเลือดแต่ถ้าได้ความ
โอเค
ถ้าได้ความอุ่นเราก็จะ
อืมเอาไป
อืม เย่กำลังเพิ่มเลือดอยู่
หนาวหนาว เดี๋ยวเพื่อนๆต้องสร้างกองไฟอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะลดความหนาวลง เพราะไม่งั้นมันหนาวมากนะครับเพื่อนๆ
ว้า
ลดจนตุย
ว
พี่เอฟซี่ไปไหน
แค่ออกมาเดินเดินเล่นๆเฉย
โอเค
ไม่ใช่เดินเล่นอยู่ดีก็โดนค่ะ
แถวนี้มี gecko นี่ พี่โมเซ่ พี่โมเซ่ เดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่มัน มันเป็นอะไรนะ เออ
มี gecko ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่เคโก้ มันเป็น
นี่ไง นี่ไงหุย
จิ้งจกจิ้งจกมันคือจิ้งจก
ๆปีศาจปะ
เออใช่ lizard มันมันขี่ได้ไหม
lizard
ไม่ได้ เพราะเราไม่มีทีทให้มัน
ใช่เรามี
ไอ้เจ้าตัวนี้เราเคยข้ามแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้มันบักเอกเลยดูดิ
lizard
มันน่าจะเป็นเหมือนพวกนั้นมากกว่านะ
จิ้งจ ก
กิ้งก่า
จิ้งจก
เอ้ยนี่ไง มี hornet อีกตัวหนึ่งพี่โมเซ่เอาเป้า
จริงเหรอ เอ้า
อุ้ย แต่ lizard มันก็มาอยู่กับเราด้วย ไม่เป็นไรเนาะ
อือฮึ
อ่ะ เดี๋ยวจัดการ hornet ก่อน มาช่วยกันยิงหน่อยเด็ก
อุ้ยตัวลายมากเลยอะ เฮ้ยแต่น่ารักอะ
ๆ ช่วยกันยิงหน่อย เร็ว
โอเคเดี๋ยวหนูไปฟันใกล้
ไปเลย เดี๋ยวฟันใกล้ๆเอง
อุ้ย มามา
เจาะเลย
อุ้ยโดน
ทุกคนสามารถกด E เพื่อจะป้องกันได้นะ
โดนน่ะ อุ้ย โดนสอง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยฟันอยู่
Hornet มันหนีอ่ะ มันหนี ตี มาดิ
ไม่ไหวแล้ว หลบก่อน
กั้นกันอือป้องกันได้
ไปหาป้าอย่างเดียวเลย
เออ
อือไม่ทัน
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
อือ
เอ้ย ตุย เรียบร้อย โอเค
เฮ้ยได้ heavy chitin อีกแล้ว
เอ้ย
แล้วก็ขอเก็บนะ
เมื่อกี้ติดพิษเลย นี่นี่มีข้างบน insect sting ยังมียังอยู่ข้างบนด้วย
โอ้ขอขอ
insect sting มีข้างบน
แล้วก็ขอเอา
โอเค
อันนี้ เออ เคลียร์ออก
สัตว์แปลกๆนี้มันจะชอบอยู่ประจำที่ของมันเนาะ มันไม่ได้หาได้แบบได้ง่ายๆอ่ะ
ใช่
ไอ้เจ้า lizard ตัวนี้น่าโดนจริงเลย ดูดิ
ทุกคนเฮฟวี่เฮฟวี่ใช้ติคืออยู่
คน
chitin
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อ๋อเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
อยู่ที่โมเซ่อยู่ที่พี่โมเซ่
โอเคโอเคดีละพี่มาได้เพิ่มมาอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ เพิ่มเนาะ
ใช่
โอเค
อืม
ต้องการ Hornet โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนั้น
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
ไหน มีอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้เห็นแล้ว
ใช่
โอเค
โอ้ยอยู่นู่นเลย
ไกลมาก เดี๋ยวลองเล็งดู เล็งเล็งให้มันไกลๆ สูงๆเลย
น่ารักอ่ะ
โดน <laughs> อย่าอุตส่าห์ยิงโดนอีก
ใช่ งั้นยิงได้ มา มาดิ เดี๋ยวจะบล็อกให้ดู
โอ้ย
มานี่
<laughs> ช่วยที
มานี่ เออ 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 ทีมได้นะ แต่เราไม่มีที
โอ้ ตายแล้ว ไอ้ลืมลืมซ่อมไอ้นั้นเลยอะธนู
ป้องกันเออ ป้องกันทัน
เรียบร้อยตุย
ฮ่าฮ่า ไม่โดน damage
น้องตุย
นี่ไง Poison Gland
สยาย
ไม่มีเฮไม่มี heavy chitin อะ
เออ ไม่มี Heavy Chitin แฮะเที่ยวนี้
แน่
อดเลย เดี๋ยวฮิวฮิวตัวเองก่อน
ต้องไปหากองไฟก่อน
ไป
กองไฟ กดศูนย์ฮิว
ดูเจ้าลิซ่านี่เดินมาอีกอะเดี๋ยวก็ยิงทิ้งซะเลยเนี่ย
ไอโชอีฮอเนสอีกไหมอ่ะ
เจ้าอีกเหรอ
โอ้อยากได้อ่ะ
สี่ตัวแล้วนะ
เพราะว่า เราต้องการ Heavy Chitin เยอะๆกับ Incense Sting เยอะๆอ่ะ เยอะๆเลย แหละ
Insect Insect Sting เรายังไม่
เออ Insect
ป้ายังไม่ได้ซ่อมอันนี้เลยอ่ะ
ต้องการเยอะ
ซ่อมธนู ต้องซ่อมธนูก่อนอ่ะ
ๆใช
นี่ character save แล้ว
่
อุ้ย กด save ก่อนลืม โอเค แต่ว่าเกมก็ save ให้เรื่อยๆแหละ พี่เอฟซี่ พี่โมเซ่อยากได้นี้จังเลยอ่ะ ไอตัวที่ว่ามันเป็นดินน้ำมัน ไอดินเหนียวอ่ะ ดินเหนียวอ่ะ
ต้องการ spike อ่ะ
clay อ่ะ clay อ่ะ
ต้องการ spike axe นี่
เออ เนี่ย
spike pickaxe
Spike Pickaxe เนี่ย แต่เราได้ เรามี Spike Pickaxe ที่แบบกากไง มันก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหีร่
ไม่เราม เอ่อ flint pickaxe
ไอ้เจ้านี่ฆ่ามันไหมไม่ต้องเนาะ
flint flint pickaxe
Dragonfly อ่ะ ไม่ต้องฆ่ามันเนาะ
ถ้าหมันไส้ก็ฆ่าได้เพราะว่ามันอ่อน
อย่าไปทำอะไรเอ็นดูมัน
มันทำ damage น้อย
เดี๋ยวซ่อมอันนี้ก่อน โอเค ซ่อมธนูละเรียบร้อย เดี๋ยวเราพักที่นี่แล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เดินทางไปหาผึ้งกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราเจอเก็กโก้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตามเก็บเจ้าเก็กโก้นี้แล้วก็ให้มันมาเป็นเพื่อนเรานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูกัน เอ้า มันไปสู้กับ dragonfly ปะ ไม่ใช่เนาะพี่แม็กซี่ อุ้ยใช่จริงๆด้วย
มันไม่ใช่ dragonfly เป็นต่อ
เออ เป็นตัวต่อจริงๆด้วย
เราควรปล่อยมันให้มันฆ่ากันเสร็จก่อนไหม
แต่กลัวกลัวเก็กโก้จะตุยอะดิ
หรือว่า
ช่วยมันไหม
ช่วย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 ดีกว่า
เนาะ ช่วยมันดีกว่า
มันตื่น
ช่วยยิงเจ้าตัวต่อ โอเค ตุยละ
เย่โอเคน้องเลือดเลือดเหลือครึ่งหรือยังอะ
เดี๋ยวดูก่อน
อุ๊ยน้อยกว่าครึ่งอะอุ๊ยน้องตายหนูกำลังจะพูดว่าน้อยกว่าครึ่ง
โอ้ย โอ้โห น้องตายเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไปหาตัวใหม่
หาตัวใหม่
ตัวใหม่
ตุยเลยอ่ะอืมไม่นึกว่ามันจะสู้กับต่อตัวต่อตัวแตนนี้มันจะเลือดลดขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ตัวใหม่มันอยู่แถวๆนี้ ทำไมตุ๊กแกชอบอยู่แถวแถวน้ำอ่ะ
มันชุ่มชื้นไง นี่เจออีกตัวหนึ่งแล้วพี่แม็กซี่
ยิงมันก่อนเลยเอ็นหนูกำลังเดินไปหา
ปึ๊บ อุ๊ยโห
มันเหลือเต็มขึ้นหรือยัง ยังอีกหน่อยนึงยิงสักรอบสองรอบ โห ได้ยัง โหยังไม่ได้อีก
ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมถึงป้อนมันไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูป้อนไม่ได้
นี่ไง นี่ไง กด F
หนูหนูป้อนไม่ได้อะ
กด F ได้แล้ว
หนูอ๋อ
เอ้ย ได้เป็นเพื่อนแล้ว
โอเค อ๋อแล้วสรุปอาหารอยู่ที่ป้านี่เอง
เรียบร้อยแล้ว ใช่ใช่อาหารอยู่ที่บ้าน <laughs> โอเคค่ะ ได้แล้วนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองลองขี่มันดูนะ
น้อง มีให้ขี่ไหม น้องไปไหน
มานี่มานี่ นี่ขี่ได้แล้ว
เอ้ ยน้องน่ารักน่ารัก
ขี่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
น้องอ้วนอะ
ได้เคโก้เจ้านี่มาเป็นจิ้งเหลนเนาะ เป็นจิ้งเหลนใช่ไหมครับพี่แป๊บซี่
เอ็กโก้มันแปลว่าตุ๊กแกหรือเปล่า
หรือตุ๊กแกเนาะเออ ตุ๊กแก ลิซ่าร์ดอะจิ้งเหลน
ลิซ่าคล้ายๆจิ้งจก
โอเค ใช่ เป็นพวกจิ้งจกนะครับ ได้แล้ว ได้เจ้าตัวนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> พี่แป๊บซี่ลองขี่ดูไหม แต่เลือดมันเหลือน้อยอะมันกำลังเพิ่มทีละนิดเนาะ
หนูขี่ไม่ได้ป้าหนูขี่ไม่ได้ก็ป้าเป็นคนเลี้ยงมัน
ใช่ เจ้าของที่ให้อาหารเท่านั้นถึงจะขี่ได้นะครับเพื่อนๆ
ใช่
โอเค
เย่ได้น้องมาแล้ว
ได้เจ้าตุ๊กแกนี่มาแล้ว
น้องน่ารัก
อืม โอเค เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ที่จะให้เพื่อนๆดูในเรื่องของการที่จะจับเจ้าตัวตุ๊กแกนี่นะครับ มาเป็นเพื่อนเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราสามารถสั่งมันได้นะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ wait here ก็คือรอตรงนี้ แล้ว leave party ก็คือให้ออกจากการเป็นเพื่อนนะครับ inspect ก็ให้คือเฝ้าระวังนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe การเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Small Land นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ